การหลอมโลหะทองด้วยที่เป่าไฟ การนำอัลลอยหลอมผสมกับทองเพื่อผลิตทอง 18K นำทองที่หลอมรวมกับอัลลอยแล้วเทใส่รางโลหะตามขนาดของทองที่ต้องการนำมาทำเครื่องประดับ เช่นหากนำมาตีเป็นแผ่นใหญ่ก็เทลงรางที่มีช่องขนาดใหญ่ หากต้องการนำมาดึงลวดเป็นแหวนก็เทลงในรางที่มีขนาดช่องเล็กขนาดต่างๆเพื่อให้เย็นตัวตามขนาดทองที่ต้องการ นำทองที่เย็นตัวแข็งเป็นแท่งผ่านเครื่องรีดโลหะให้เป็นแผ่นแบนตามขนาดความหนาที่ต้องการ กรณีที่ต้องใช้โลหะขดล้อมหรือทำเป็นห่วงต่างหูหรือทำวงแหวนหรือสร้อยคอให้นำโลหะมาผ่านแผ่นโลหะที่เจาะช่องเป็นรูขนาดต่างๆกัน เรียกวิธีการดึงลวดโดยเริ่มจากช่องขนาดใหญ่ลงไปจนถึงขนาดเล็กที่ต้องการ นำทองแผ่นมาทำลวดกลวงโดยสอดโลหะขนาดเท่ากับหลอดแล้วเคาะโลหะตามหลังจากนั้นนำมาดึงโลหะผ่านช่องโลหะที่เจาะเป็นช่องรูขนาดต่างๆ นำทองที่ผ่านการรีดเป็นแผ่นมาวาดรูปตามลวดลายที่กำหนดในแบบ ขึ้นรูปโลหะเป็นลวดลายตามที่วาดไว้คือลายประจำยามทั้งตัวเรือนแหวนกำไลต่างหูและจี้ ใช้เลื่อยฉลุลายในส่วนของกำไล แหวน ต่างหู หลังขึ้นตัวเรือน เลื่อยส่วนสี่เหลี่ยมและเลื่อยลายประจำยามแล้วให้เชื่อมแต่ละส่วนของลายด้วยน้ำประสาน ใช้โฟดอมขัดตกแต่งชิ้นงานให้เรียบร้อยทั้งต่างหูกำไลแหวนและจี้ การทำสร้อยให้นำโลหะที่ดึงไว้เป็นแท่งตีโค้งดัดกลมและดัดเป็นลวดลายตามแบบ นำลวดทองที่ผ่านการดึงลวดมาตัดต่อเป็นห่วงเพื่อคล้องต่อยึดกันเป็นสร้อยคอ เป่าหลอมทองเป็นเม็ดตุ่มทองกลมหรือเม็ดไข่ปลา นำมาเชื่อมติดบนพื้นผิวทองของตัวชิ้นงาน นำลวดทองมาทำเป็นส่วนตะขอ เชื่อมห่วงที่ตะขอและนำมาติดที่สร้อยคอด้วยการติดน้ำประสานแล้วเป่าไฟ ล้างด้วยน้ำสารส้มต้ม หลังจากนั้นล้างน้ำ ตัดลวดเป็นแท่ง ล้อมทองเป็นก้อนกลมเพื่อทำตุ้งติ้งติดจี้และต่างหู ใช้ลวดทองจุ่มน้ำประสานแล้วมาเชื่อมต่อกับตุ้มทองที่ได้เตรียมไว้ ทำห่วงเชื่อมส่วนของตุ้งติ้ง เจาะด้านข้างของจี้เป็นช่องเพื่อใช้ตุ้งติ้งเชื่อมคล้อง นำตุ้งติ้งมาคล้องติดที่จี้แล้วแต้มน้ำประสานเชื่อมห่วงของตุ้งติ้ง ล้างน้ำสารส้มต้มแล้วล้างด้วยน้ำ ดัดตกแต่งและขยับดูให้ตุ้งติ้งขยับไปมาได้ ใช้กระดาษทรายขัดบริเวณทองกลมที่ติดปลายตุ้งติ้งและชิ้นงานทั้งหมด การติดตุ้งติ้งของต่างหูให้ทำเช่นเดียวกับจี้ ในการทำต่างหูก็ต้องเชื่อมต่อก้านต่างหูด้วยการใช้น้ำประสานและโลหะ